กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์เช้าวันใหม่นี้ให้เราร่วมใจกันขอบคุณพระเจ้าก่อนนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่ได้เจอกันและได้เข้าเฝ้าพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะ หนุนจิตชูใจข้าพเจ้าทั้งหลายผ่านถ้อยคำของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะพี่น้องคะวันนี้หอมจะมาแบ่งปัน จากพระธรรมมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกถึงยี่สิบที่นั่นได้กล่าวไว้ว่าขณะที่พระองค์ เสด็จไปตาม ชายทะเลสาบกาลิลีก็ทอดพระเนตรเห็น ชาวประมงสองคน คือซีโมนและ อันตรูน้องชายของเขา กำลังทอดแหอยู่ที่ทะเลสาบ พระเยซูก็ตรัสกับเขาว่า จงตามเราไปเถิดและเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาปลาหาคนดังหาปลา เขาก็ละแห ตามพระองค์ไปทันที ครั้นพระองค์ก็ดำเนินต่อไปหน่อยหนึ่ง ก็ทอดพระเนตรเห็นยากอบ บุตรเสเบดีกับยอห์นน้องชายของเขากำลังชวนอวน อยู่ในเรือและในทันใดนั้น พระองค์ก็ได้ทรงเรียกเขา เขาก็ละเสเบดี บิดาของเขาไว้ที่เรือกับลูกจ้างและได้ตามพระองค์ไป นี่เป็นการทรงเรียกของสาวกสี่คน ซึ่งเป็นชาวประมงและเป็น พี่น้องกันสองคู่ ใน ข้อที่สิบหก สิบเจ็ดพระองค์ก็ได้เจอ ซีโมนกับอันตรู เมื่อพระองค์ทรงเห็นพวกเขา พระองค์ก็เรียกพวกเขาพวกเขากำลังทำงานอยู่นะ แล้วพระองค์เรียกพวกเขาพวกเขาก็ละแห ไปกับพระองค์ทันทีตอนที่พระองค์เรียกเขาพระองค์บอกว่าให้พวกเขานะไปตามพระองค์ไปหาคนดังหาปลา นี่หมายถึงการที่พวกเขาเปลี่ยนอาชีพ แต่ ความจริงไม่ใช่เปลี่ยนอาชีพเพียงเปลี่ยนอาชีพนะความจริงนี่คือเปลี่ยนเป้าหมายของชีวิต เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นชาวประมงแล้วก็จับปลาเพื่ออ่าทำมาหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมคะนี่มูเหมือนว่าเป็น ชีวิตเป้าหมายของชาวประมง แต่ตอนนี้พระเจ้าให้เขาเปลี่ยนอาชีพเป็นหาคนนะการหาคนก็ไม่มีรายได้ถ้าไม่มีรายได้นะใช่ไหมคะอ่ะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่เขาทำนั้นสามารถที่จะมีความหมายต่อคนที่ได้รับแล้วก็ พวกเขาสิ่งที่พวกเขาทำสามารถที่จะยืนหยัดจนถึงนิรันดร์กาลก็เลยนี่เป็นการเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตของตนเองอยู่เพื่อพระเจ้า อยู่เพื่อแผ่นดินของพระเจ้า สองคนนะ ซีโมนกับอันตรูก็ตอบสนองทันทีล่าแหไปเลย แล้วหลังจากนั้นพระเยซูนะก็ไปถึง ทอดพระเนตรก็เห็น ยากอบกับยอนน้องชายของเขาซึ่งเป็นบุตรของเสเบดี แล้วคราวนี้พวกเขาก็ยังทำงานทำงานอยู่อยู่นะเมื่ออยู่ในเรือด้วยพระเยซูก็เรียกพวกเขาพวกเขาทำอะไรพวกเขาก็ละบิดาของพวกเขา ให้กับลูกจ้างและพวกเขาก็ไปติดตามพระเยซู นี่หมายถึงว่าเราละถึงความสัมพันธ์ของเราที่ผูกพันเราความสัมพันธ์ที่อบอุ่นความสัมพันธ์ที่ซึ่งเราให้ให้ให้ความหมายให้กับชีวิตของเราด้วย ความผูกพันนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มี อยู่รู้ว่าตนเองอยู่เพื่ออะไร เหมือนอย่างที่พ่อแม่อยู่เพื่อลูกใช่ไหมคะ ดังนั้นนี่คือการที่พระเยซูท้าทายอีกครั้งหนึ่งคนที่ติดตามพระองค์นะต้องให้พระองค์เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ ความสัมพันธ์ทุกอย่างของคนของสาวกที่ติดตามพระองค์นะก็ต้องให้ความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นอันดับหนึ่ง อ่ะพี่น้องคะ พระเจ้าทรงเรียกเราทุกคนให้เป็นสาวกของพระองค์ แต่ละคน บางคนอาจจะละอาชีพของตนเองให้เป็นผู้รับใช้ อ่ะแต่บางคนไม่ใช่แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตรงกันก็คือพระเจ้าทรงเรียกเราให้พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ของเราแล้วก็พระเจ้าให้เรานะ เอา พระเจ้าเป็นใหญ่แล้วก็ดังนั้นทุกสิ่งที่เราทำเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายให้ มีเป้าหมายที่อยู่ได้จนนิรันดร์กาล ประมาณสิบห้าปีก่อน หอมก็แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าจะไปเป็นมิชชันนารี แต่ความจริงลึกๆในใจนะทำไมถามอย่างนี้เพราะว่าไม่ไม่ค่อยอยากไปแล้วเพราะว่าตอนนั้นอายุก็มากขึ้นแล้วก็อยากอยู่ใช้ชีวิตแบบง่ายๆแต่ดูเหมือนว่าไม่สามารถที่มีความสุขก็เลยก็แสวงหาพระเจ้าตามพระทัยของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ออสเตรเลียจะรับใช้พระเจ้าต่อไปหรือเป็นมิชชันนารี และตอนนั้นเราก็อธิษฐานนะค่อนข้างหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ไปแล้วยังไม่ได้รับคำตอบ แล้ววันหนึ่งหอมก็เฝ้าเฝ้าเดี่ยวเหมือนเดิมก็เฝ้าเดี่ยวถึงมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกถึงยี่สิบ เมื่อเห็นว่าเอ๊ะ เมื่อพระเจ้าถามเราว่าเรียกเราให้ หา หาคนดังหาปลาเราบอกไม่มีปัญหาเรา พร้อมที่จะไปแล้ว อ่าแต่เมื่อพระเจ้าบอกว่าอ่าแล้วการตอบสนองของ ของซีโมนกับอันตรูนะ แล้วก็ไม่เป็นไร ละอาชีพละเมื่อไหร่ก็ได้เราพร้อมแล้ว แต่ไปถึงการที่ละ บิดานะบอกว่าไม่มีปัญหาพ่อแม่ก็เสียชีวิตไปแล้วเราอยู่คนเดียวที่ออสเตรเลีย มีพี่น้องอยู่ทุก อยู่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 ต่างต่างประเทศ แล้วเราละพวกเขาไปได้ แต่เมื่อบอกถึงเอ๊ะละลูกจ้างของเราเหรอก็คือ เราเราไม่เราเราไม่มีเราไม่มีลูกจ้างเพราะว่าเราไม่เป็นเจ้าของละได้พระองค์แต่เมื่อ เมื่อตอบอย่างนี้นะก็ดูเหมือนว่าพระเจ้ากำลังถามเราว่า ลูกจ้างคืออะไร เราบอกว่าคิดว่าลูกจ้างคือความสัมพันธ์ ของเราเพื่อนร่วมงานของเราแล้วก็เรามีความหอมนะมีความสัมพันธ์ที่อยู่ในคริสตจักรเพราะว่าเมื่อตั้งแต่อพยพไปอยู่ที่ออสเตรเลียคริสตจักรซึ่งเป็นที่หอมใช้เวลามากที่สุดก็คือหนึ่งอาทิตย์นอกจากสาม สามวันทำงานนะสี่วันก็อยู่ที่อยู่ที่คริสตจักรหมด ดังนั้นความสัมพันธ์กับพี่น้องความสัมพันธ์กับคริสตจักรการความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานในพันธกิจอ่า ละ ความสัมพันธ์เหล่านี้ได้ไหม หอมก็คิดว่าโอ้ยากนะ แล้วก็หอมก็เข้าใจว่าอะไรทำให้หอมไม่อยากไปเป็นมิชชันนารีแล้วนั่นก็คือ สิ่งที่ผูกพันเรา ความสัมพันธ์พันธกิจที่รับใช้ในคริสตจักรนั้น แล้วก็คิดถ้าพระเจ้า สำแดงให้เราเห็นแล้วน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ให้เราไปหรือให้เราอยู่ หอมก็คิดว่าพระเจ้าให้เราให้หอมเลือกนะแต่สุดท้ายหอมคิดว่ากำลังแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าจะเป็นมิชชันนารีไหม พระเจ้าก็เปิดเผยจุดที่ขัดขวางแล้ว ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้า อาจจะอยากให้เราไป ก็เลยก็ถามบอกกับทูลกับพระเจ้าท่านนี้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เราไปนะขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะ ให้ ให้สมาชิกอยู่ในครอบครัวของหอมนะสามารถจะเป็นผู้สนับสนุน และในครอบครัวของหอมมีแต่สองครอบครัวมีแต่หนึ่งครอบครัวเป็นเป็นเป็นคริสเตียนเท่านั้น แล้วก็ในค่ำคืนนั้น ประมาณ ตีสอง ได้รับโทรศัพท์ หอมกลัวมากไม่ทราบว่าเรื่องอะไรทำไมโทรไปที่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 กลางคืนแล้วก็รับแล้วก็โอ้เป็นอ่าพี่สะใภ้ ส่งข้อความอ่าที่โทรมาเลยเพราะว่าเขาตื่นเต้นมากเขาบอกว่าทั้งครอบครัวของเขารับเชื่อพระเยซูในคืนเดียวกัน ก็เลยเขาบอกว่าเขาหยุดตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้จึงต้องโทรที่หอม แล้วก็หอมก็รู้สึกอ๋อขอบคุณพระเจ้านะครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวที่สนับสนุนหอมเพราะว่านะ ตั้งแต่วันนั้นนะจนถึงวันนี้ พี่สะใภ้ครอบครัวของเขาซึ่งเป็นครอบครัวที่สนับสนุนมิชชั่นมาก พี่น้องคะหอมทราบว่านี้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าดังนั้นหอมก็ ออกมาเป็น มิชชันนารีสิบห้าปีแล้วนะอืมพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อแล้วก็หอมยังอยู่ที่ สนาม mission แล้วก็อยู่ท่ามกลางพี่น้องคนไทยอยู่ท่ามกลางพี่น้องของคริสตจักรแม่สายขอบคุณพระเจ้านะคะ ให้เราหนุนใจกันที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้เรา เหมือนที่นี่สาวกสี่คนนี้จงติดตาม จงตัดสินใจที่จะติดตามพระเยซูโอเคไหมคะพี่น้องคะ อ่า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเรียกข้าพเจ้าทั้งหลายให้เป็นสาวกของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายอาจจะได้เป็นคนที่หาคนดังหาปลาพระองค์เจ้าข้าเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงมีพระทัยไว้สำหรับข้าพเจ้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน